สวัสดีครับผมมาทคุณนะครับก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางในการผ่านด่าน SV-EX-1 กันนะครับ ซึ่งด่านตรงนี้เนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะทางเข้าฐานเรามีทางเดียวนะครับคือตรงนี้ขณะที่ศัตรูเนี่ยจะออกมาจากตรงช่องแดงตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นศัตรูจะเดินผ่านตรงนี้เส้นเดียวเลยนะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถตั้ง พวกตัวยืนชนอะไรของเราเนี่ยตรงนี้ที่เดียวได้เลยนะครับ ทีนี้ตรงนี้จะมีเครื่องลบ debuff เนี่ย2เครื่องนะหรือว่าบางคนจะเรียกว่าระฆังแล้วกันนะครับ <coughs> ตรงนี้มีระฆัง2เครื่องนะ ซึ่ง ในตอนเริ่มต้นเนี่ยจะมีรถอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้กับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปตีรถทิ้งแล้วกันนะครับเพราะว่ารถมันค่อนข้างจะช่วยชีวิตเราในด่านนี้อยู่นะ ทีนี้เนี่ย ศัตรูในด่านนี้นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ก็คือจะเริ่มมีมอนแดงโผล่มาแล้วนะก็ตามสไตล์นะครับอันนี้มันเป็นด่าน EX และเป็นด่าน V ที่2นะครับ มีมอนแดงโผล่มาแน่นอนซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวกิกกี้เวอร์ชันสีแดงซึ่งก็มีเลือดที่มากกว่าเดิม Attack กับ Defense อะไรทั้งหลายๆก็คล้ายๆเดิมนะครับที่ต่างกันคือเลือดมากขึ้น ตัวปัญหาก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ซึ่งออกมาเยอะมากเลยนะครับเจ้าตัวสไลเดอร์เนี่ยนะก็คือเป็นดอกไม้ตัวเล็กเนี่ย นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีนอกจากเลือดเพิ่มขึ้นแล้ว Attack ยังเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ทำให้มันตีเราแรงขึ้นแล้วทีนี้เนี่ยเนื่องจาก Attack มันเพิ่มขึ้นเนี่ย มันทำให้ไอ้สถานะ debuff เนี่ย มันลดหลอด debuff ได้ไวกว่าเดิมด้วยเพราะว่าในอีเวนต์นี้นะครับมอนมันจะทำ damage ใส่หลอด debuff เนี่ยตามเปอร์เซ็นต์ของ Attack ตัวเองเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิด Attack มอนเพิ่ม debuff ก็ เราก็จะโดน debuff ไวขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็คือมาเหมือนเดิมนะเจ้าตัวก้อนหินนะครับหรือตัว crawler นั่นเองนะผมเรียกว่าเป็น crawler แล้วกันนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็มาเหมือนเดิมนะซึ่งมันมาทีละตัว2ตัวนะครับแต่ว่า มันก็สร้างปัญหาให้เราได้พอสมควรเลยเพราะว่า เนื่องจากว่าเจ้าตัวนี้มันมีเยอะทำให้เราติดสถานะ debuff เนี่ยได้ไวนะครับแล้วยิ่งมาบวกกับเจ้าตัวนี้อีกเนี่ยทำให้ ถ้าเรา จัดการมันไวเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่า จัดการมันก่อนเข้ามาหาตัวเราไม่ทันก็จะโดน debuff แล้วก็มีสิทธิ์โดน stun ได้ไวนะครับก็ขึ้นอยู่กับวิธีเล่นแล้วกันว่าจะจัดการไวหรือจะจัดการช้านะครับ ทีนี้ความต่างระหว่างด่านธรรมดากับด่าน challenge ก็คือในด่าน challenge เนี่ยศัตรูจะมีเลือดมากกว่าเดิมแล้วก็มี attack ที่มากกว่าเดิมด้วยนะครับ แต่ว่าวิธีการเล่นมันก็คล้ายๆกันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเล่นเป็นตัว challenge ไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคอันนี้เป็นทีมที่ผมใช้นะครับไม่ได้ใช้6ดาวนะแต่ว่าเนื่องจากว่าด่านนี้เป็น challenge ด่านเนื่องจากว่าด่านนี้เป็นประเด็นด่าน EX แล้วก็ด่าน challenge ไม่ว่าคุณจะเล่นแบบไหน มันเล่นครั้งเดียวก็พอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ยืมตัวมาใช้ได้เลยตามสะดวกนะ ตัวที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น Specter อันนี้ก็เป็นตัวยิงค้ำเลนหลักนะเป็นตัว การ์ด AOE ตีหมู่นั่นเองนะครับ ใครมี Blaze เนี่ยค่อนข้างแนะนำเลยนะ หรือว่าจะยืมก็ได้นะครับ Arene อันนี้ก็เป็นการ์ดตีไกลนั่นเองนะใครมีตัวดีกว่านี้ใช้ได้แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นรับแพลนไม่ว่าจะเป็นทอนอะไรเงี้ยใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัว heal ตัวหนึ่ง heal เดี่ยวตัวหนึ่งซึ่งผมใช้เป็น Sussurro นั่นเองนะหลักๆคือ3ตัวนะครับตัวนี้ทีนี้ตัวที่เหลือเนี่ยขึ้นกับทีมนะว่า เราจัดการมอนทั่วๆไปได้ไวแค่ไหนถ้าเป็นอย่างของผมเนี่ยทีมเนี้ย ใน Challenge Mode เนี่ยมันจะ มีสิทธิ์ที่มอนมันจะเดินหลุดได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอา snipe มาอีก2ตัวนะก็เป็น Blue Poison กับ Jessica นั่นเองไม่จำเป็นต้องเป็น2ตัวนี้นะครับ snipe อะไรก็ได้นะ2ตัวนะครับ เอามาช่วยยิงมอนด้วยแล้วก็เอามาช่วยยิงเจ้าตัว crawler ด้วยนั่นเองนะไอตัวก้อนหินนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใช้ snipe 2ตัวเนี่ยก็ให้หาตัว heal มาอีกตัวหนึ่งนะครับไม่งั้น snipe ตัวหนึ่งอาจจะตายก่อนได้นะ ส่วนอีกตัวหนึ่ง อันเนี้ยใช้เป็นตัวที่มีค่าบล็อก2ใครก็ได้เลยนะครับขอแค่มีค่าบล็อก2ก็พอนะ เหตุผลก็คือผมจะเอามายืนถ่วงเจ้า crawler 2ตัวสุดท้ายแค่นั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นใช้ใครก็ได้ที่มีค่าบล็อก2นะ ไม่แนะนำให้ใช้บล็อก3นะครับเพราะว่ามันอาจจะไปบล็อกติดมอนตัวอื่นได้นะเพราะฉะนั้นบล็อก2ดีกว่าอันนี้ผมก็หยิบมาเป็น Courier นั่นเองเนี่ยความจริงก็คือใช้ใครก็ได้นั่นแหละนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปยืมอะไรก็ได้นะหมายถึงว่ายืมเพื่อนก็ได้นะครับถ้าเกิดตัวไม่เก่งพอแล้วตัวที่แนะนำก็จะเป็นเบรสเป็นทอนอะไรพวกนั้นนะครับ หรือว่าใครจะเอา ตัวอย่างอีฟิตหรือน้องแกะมาตีเจ้า crawler ตั้งแต่ก่อนมันเดินเลยก็ได้เช่นกันนะครับโอเคลุยกันเลยดีกว่า
医療チームの皆さん、
เริ่มมานะครับ
準備はいいですか？
ผมจะวาง Specter ไว้ตรงนี้นะ
作戦開始後も
เอาจริงๆถ้าเกิดใครใช้ Blaze เนี่ยให้วางไว้ตรงนี้นะครับตรงวางตรงนี้ก็ได้นะใช้
フロアに従って行動してくださいね。
Blaze ว่าหาตัวมาแทงแทนนะครับ ตรงนี้ผมวาง Arene ไว้นี่นะ
悪くない位置だね。
เนี่ยฮะจะช่วยกันตีตรงนี้นะครับตัว damage หลักเขานะ ตรงนี้ผมวาง Sussurro ไว้นี่แล้วเอามา heal นะครับ
ここだよ。
เสร็จแล้วก็เดี๋ยววาง snipe ลงไปอยู่ตรงนี้นะตรงมุมตรงนี้เลยนะครับ
ご安心くださいまし。
คือเราต้องการจัดการมอนตัวอื่นแต่เราไม่ต้องการทำ damage ตรงกลางมากเกินไปนะ สำหรับวิธีที่ผมจะเล่นนะ นี่ครับเราต้องการยิงเจ้านี่นะ ซึ่งมันจะออกมายืนอยู่ตรงข้างบนนี่นะครับตรงมุมนี่เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆถ้าเกิดมีตัวที่ damage ไวๆอย่างเช่น อีฟิตน้องแกะหรืออะไรเงี้ยที่แบบทำ damage เป็นเส้นหรือ damage ไวๆได้นะชวาร์อะไรอย่างงี้ก็ได้ ยิงมันตายก่อนได้เลยนะครับ ยิงตายก่อนเลยก็ได้นะ
絶対許しません。
แต่ว่านี่ของผม ไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ ก็ค่อยๆตีไปเนี่ยเราจะไม่ตีตรงกลางนะเพราะว่ามันไม่งั้นเดี๋ยวมันโดน damage ไวเกินไปเดี๋ยวสถานะขึ้นไวเกินไปอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวลุมตีมากไปแล้วเดี๋ยวมอนตายไวเกินประมาณนั้นแล้วกัน แต่จริงถ้าเกิดมีตัว heal หลายๆตัวช่วยกันเนี่ยก็น่าจะได้นะก็น่าจะเร่ง damage ได้อยู่นะ แต่ไม่เป็นไรผมเล่นแบบนี้ไปแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวมอนเดี๋ยวไอ้พวกมอนพวกดอกไม้ตัวเล็กๆอะไรพวกนี้มันจะออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมต้องเอา snipe พวกนี้มาช่วยกันเนี่ยมาช่วยยิงมอนออกได้นะครับ ไม่งั้นตัวที่เราชนอยู่ตรงนี้มันจะยืนรับไม่หมดนะ
私が皆さん。
อ่ะเจ้า2ตัวนี้มันเดินพร้อมกันแล้วนะครับพอตอนไปถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เตรียมกด skill ทำ damage อะไรให้เต็มที่เลยนะ เพื่อจัดการมอนออกนะครับ แล้วก็เอา ตัวที่บล็อก2เนี่ยบล็อกตรงนี้นะซึ่งผมใช้เป็น ไอ้นี่นะครับผมใช้เป็น Courier นะซึ่งตอนเนี้ย2ตัวนี้ถอนได้เลยนะครับ
お待ちしておりましたわ。
เพราะว่าเราจะถ่วงเวลานะถ่วงเวลา2ตัวนี้นะครับจัดการมอนตัวอื่นให้หมดนะ ไอ้2ตัวนี้เดี๋ยวไว้ทีหลังได้นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วที่เหลือก็คือตีเจ้า2ตัวนี้เลยแค่นั้นเอง ยาวๆเลยครับทีนี้ ที่ผมถอนตัว snipe ออกเพราะว่าเดี๋ยวมันยิงเจ้า2ตัวนี้แล้วเดี๋ยวไอ้ตัวที่มันยืนค้ำอยู่เนี่ยมันจะตายซะก่อน นะครับเพราะมันจะโดน2เด้งเดี๋ยวมันจะตายเอานะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีในด่านนี้นะ SV-EX-1 นะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าด่านนี้เนี่ยมันไม่มีความจำเป็นต้องเล่นซ้ำนะเพราะฉะนั้นเล่นรอบเดียวผ่านก็พอนะครับยืมเพื่อนมาเลยก็ได้นะตัวที่แนะนำก็อย่างที่บอกไปเป็นเบรสเป็นทอนอะไรพวกนี้นะครับช่วย ให้เล่นได้ง่ายขึ้นพอสมควรเลยหรือใครจะเอาตัว damage มายิงไอตัว Crawler ตายตั้งแต่เริ่มเลยก็ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดไอตัวนั้นมันตายเนี่ยด่านนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะครับก็ลองปรับใช้กันดูนะ สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย